สวดแล้วรวยพลิกชีวิต คาถาแม่บุญเรือน พร้อมวิธีสวดตามกำลังวันเรียกโชคลาภ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ถือเป็นฆราวาสผู้ทรงศีลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีชื่อเสียงมากในเรื่องโชคลาภและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะคาถาพระฉิมพลี หรือคาถาพระศรีวลีที่ท่านได้เผยแพร่ คาถาที่โด่งดังที่สุดของคุณแม่บุญเรือนคือ คาถาพระฉิมพลี ซึ่งคือพระคาถาบูชา พระศรีวลีมหาเถระนั่นเอง โดยเชื่อกันว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาที่ท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์นำมาถวายแก่ท่าน คาถาและพุทธคุณที่ช่วยเสริม ณชาลีติฉิมพลีจะ มหาเถโรมหาลาภ มหาโชค โภคทรัพย์ ภวันตุเม เน้นเรื่องโชคลาภ เงินทอง การค้าขายดี มีกิน มีใช้ไม่ขาดมือ สถานที่ไหว้ขอพรคุณแม่บุญเรือน จะเป็นสถานที่หลักที่เก็บอัฐิ และมีศาลาบูชาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม คือ หนึ่ง วัดอาวุธวิกสิตาราม หรือวัดอาวุธะ ที่ตั้ง ซอยจรัญสนิทวงศ์ เจ็ดสิบสอง แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพ ภายในวัดมีศาลาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้น และอัฐิของท่าน มีผู้คนเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ด้านโชคลาภ การงาน และสุขภาพอย่างต่อเนื่อง สอง วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร หรือวัดเกาะ ที่ตั้ง ถนนทรงสวัสดิ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพ ย่านเยาวราช หรือสำเพ็ง ภายในวัดมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือน เก็บรักษาสิ่งของเครื่องใช้ และวัตถุมงคลต่างๆของท่านไว้ให้ผู้ศรัทธา ได้เข้าชมและกราบสักการะ การบูชาส่วนใหญ่ ผู้ที่มาขอพรจะถวายกล้วยน้ำว้าเพื่อความเป็นสิริมงคล และหากสำเร็จตามที่ขอ ก็จะนำกล้วยน้ำว้ามาถวายแก้บนตามที่ได้บนบานไว้